คลุมผ้าพลาสติก ดำเพื่อที่จะให้ มะนาวเนี่ยได้อดน้ำอดอาหาร มันเป็นขั้นตอนของ ที่เราจะบังคับให้มะนาว ออกนอกฤดูตามที่เราต้องการนะนะครับ ก็คือเมื่อเรา เสร็จจากการวัด ขนาดของผ้าพลาสติกดำเสร็จแล้ว เราก็มา ผ่าตรง ซีกโดยการ ตัดเข้าไปให้อยู่ประมาณครึ่งกึ่งหนึ่งของของความยาวของผ้า ของของผ้าพลาสติก เสร็จแล้วก็นำเข้ามาสวมเข้าในที่ ลำต้นครับ แล้วก็ดูความเรียบร้อยด้านด้านเชิงชายของผ้าด้านข้างให้เท่าๆกัน แล้วก็รวบ แล้วเราก็รวบ ขึ้น ลำต้นนะครับ แล้วนำเชือกที่เตรียมไว้เนี่ยมาผูก ส่วน ช่วงที่เป็นผ้า ลอยทับกันเราก็จะเอาผ้าเทปมาปิดทีหลังนะครับ อ้าวเอาผ้า ใช้เชือกครับ อ๋อตัดนะ อันนี้มันมันไม่ตรงกลางครับ ก็จะ
ค่ะเลย
เราก็แหวกเพิ่มได้ครับ โอเค ครับ โดยเอาชายเนี่ยให้มันให้มันทับกันอย่างนี้นะครับ ป้องกันไม่ให้น้ำมันรั่ว เข้าไปข้างใน เดี๋ยวเราจะบังคับเขาไม่ได้ ครับ ก็ใช้เชือกฟางครับ มัด ป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าตามลำต้น อีกครั้งหนึ่ง ครับ สำหรับชายตัวนี้เห็นว่ามันก็จะเบี่ยงกันอยู่นะครับ เพื่อป้องกันน้ำ ไม่ให้น้ำเข้าอากาศเข้า แต่เราก็ต้องใช้ ผ้าเทป หรือสกอตเทปมาปิดไม่ให้ลมพัดมันจะเปิดขึ้นนะฮะ จากนั้นก็เอาเชือกมาวัดรอบ วงซีเมนต์นะครับ ให้ได้ขนาดพอดี เดี๋ยวเราเราจะมารวบ ชายของผ้าไว้ไม่ให้ลมตีเปิดขึ้น นะครับ เป็นอันว่าขั้นตอนนี้ก็เสร็จ หลังจากนั้นเราก็ ทิ้งอย่างนี้ไว้จน ไปจนกว่าใช้การสังเกตว่า มะนาวใบมะนาวเนี่ย นะครับ มันเริ่มร่วงมันเริ่มห่อ มันจะรูปร่างลักษณะใบมันจะห่อเข้า แล้วก็เหี่ยว ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะเหลือเฉพาะตรงที่ยอดยอดอยู่ นะครับ เราถึงจะมา เปิดผ้าออก เพื่อให้น้ำเขานะครับบำรุงต่อไปครับ
โอเคครับ
อันนี้คือเสร็จขั้นตอนครับ
ครับ พี่มนต์สรร